สวัสดีค่ะพบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมมันสำปะหลัง3สีค่ะ นุ่มอร่อยมากๆ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีมันสำปะหลังค่ะ วันนี้ซันเลือกใช้เป็นพันธุ์ระยองไข่นะคะ หรือใครจะเลือกใช้เป็นพันธุ์มัน 5 นาทีก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นน้ำใบเตยที่เราต้มไว้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สีผสมอาหารเราจะใช้3สีนะคะ ก็คือเขียวชมพูเหลือง แป้งมันค่ะ เกลือป่น แล้วก็มะพร้าวขูดนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ สำหรับมันสำปะหลังได้มาล้างเปลือกให้สะอาดนะคะ เพื่อเอาเศษดินออกให้หมด ตัดหัวตัดท้ายแล้วหั่นเป็นท่อนเพื่อสะดวกในการลอกเปลือกออกค่ะ ปอกเสร็จแล้วนำไปล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ใส่โถปั่นเลยค่ะ ถ้าโถปั่นเล็กก็แบ่งใส่ไปปั่นประมาณสัก2รอบก็ได้นะคะ แบ่งทีละครึ่งค่ะ น้ำใบเตยใส่ลงไปนะคะ แบ่งครึ่งเช่นกันค่ะ เทใส่ลงในชามผสมเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและแป้งมันค่ะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันนะคะ คนผสมจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ พักทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำตาลเขาละลายดีค่ะ พักครบ 10 นาทีให้เราแบ่งใส่ถ้วยสำหรับนึ่ง 3 ถ้วยค่ะ หรือจะใช้เป็นถาดก็ได้นะคะ วันนี้เราจะแบ่งเป็น 3 สีค่ะ แบ่งให้ปริมาณเท่ากันนะคะ เวลานำไปนึ่งเขาจะได้สุกเท่ากันค่ะ สีแรกสีเหลืองไข่หยดแค่1หยดก็พอนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไข่ของเราก็เป็นสีเหลืองอยู่แล้วค่ะ แต่เราจะเพิ่มให้สีเข้มอีกนิดหน่อยนะคะ สีชมพูประมาณสัก 1-2 หยดค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ สีเขียวก็ประมาณ 1-2 หยดเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเตรียมนำไปนึ่งนะคะ พอดีหม้อนึ่งที่บ้านจะเล็กไปหน่อยก็เลยจะแบ่งนึ่ง2รอบค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 30 นาทีหรือว่าจนกว่าจะสุกค่ะ นำออกจากหม้อนึ่งเราพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นกันค่ะ ในระหว่างที่รอเราไปทำมะพร้าวคลุกกันค่ะ มะพร้าวที่ใช้ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นนะคะ จะใช้ประมาณ1ลูก คลุกด้วยเกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 5 นาทีค่ะ ทำแบบนี้จะทำให้มะพร้าวคลุกของเราไม่เสียง่ายค่ะ ขนมของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ วิธีแกะออกจากถ้วยก็ง่ายๆค่ะ ใช้ไม้พายหรือเป็นช้อนเล็กๆก็ได้นะคะ ค่อยๆแซะตรงขอบแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นหรือเป็นชิ้นขนาดพอดีนะคะ ใส่ลงไปบนมะพร้าวคลุกเลยค่ะ ถ้าเส้นยาวเกินไปก็แบ่งครึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกให้ทั่วเลยค่ะ จัดเรียงใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ สีอื่นก็ทำแบบเดียวกันค่ะ จนกว่าจะหมดนะคะ เรียบร้อยค่ะ สีหวานสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ เนื้อขนมนุ่มมากเลยนะคะ ตัวขนมมันสำปะหลังนุ่มมากๆเลยค่ะ ความหวานนี่กำลังพอดี แล้วก็ทานคู่กับมะพร้าวคลุก มีความมันอร่อยเข้ากันมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ